หวัดดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเก็ตแล้ว พอถึงตอนกลางคืนเราก็หาร้านนั่งเล่นร้านหนึ่งก็คือเจอร้านนี้ที่เขาแบบว่าถ่ายรูปสวย พอเข้ามาปุ๊บเราก็เดินบันไดขึ้นไปชั้นสองเพราะว่าร้านจะอยู่ชั้นสอง ชื่อร้านก็คืออันนี้เลย แล้วข้างในก็คือจะเป็นแบบว่าวายดีมากแสงสีก็คือแบบว่าละมุน ลูกค้าส่วนมากจะเป็นแบบฝรั่งมากกว่า แต่คนก็ค่อนข้างเยอะ เราก็สั่งเครื่องดื่มแล้วก็อันนี้คือเครื่องดื่มที่เราสั่ง ก็จะไม่ค่อยแรงมาก รู้สึกถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น แต่ก็แบบว่าไปนั่งเล่นคุยกันเยอะก็โอเค เพราะว่า มันแบบว่านั่งชิลๆ ตอนนี้ก็คนก็กลับกันหมดแล้ว เหลือแต่เราที่ยังไม่กลับ วันที่สองเราก็มากินบะหมี่ฮกเกี้ยกัน ก็คือเป็นบะหมี่ที่ดังในภูเก็ต ร้านนี้คืออร่อยมาก ก็คืออยากไปซ้ำอีกอะคิดถึง พอกินอิ่มแล้วก็ไปกันต่อที่ร้านชินปาชา เพราะว่าจะไปใส่ชุดย่าหยากัน ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านแล้วก็คือมีสีให้เลือกเยอะมาก แล้วเราก็เลือกสีชมพู พอเปลี่ยนเสื้อเสร็จเราก็ให้เพื่อนเราช่วยทำผมให้ มีเพื่อนก็ดีแบบนี้แหละ พอแต่งตัวเสร็จเราก็ไปถ่ายรูปที่บ้านชินปาชา ก็คือเป็นบ้านเก่าของภูเก็ต แบบว่ามีมุมถ่ายรูปโบราณโบราณ มันไม่ใหญ่แต่มันก็มีมุมถ่ายรูปเยอะ ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ Blue Harbour เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดทะเลแล้วก็มีช้างอยู่ในน้ำ เห็นคนอื่นถ่ายรูปสวยมากก็เลยอยากมา สามารถแบบว่าซื้อกล้วยแล้วก็ให้อาหารช้างได้ด้วย แล้วเราก็ถ่ายรูปถ่าย TikTok เล่นกัน ก็จะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้ วันที่สามพวกฉันก็ตื่นกันเช้ามาก เพราะว่าต้องตื่นไปท่าเรือมีรถมารับด้วย ก็คือเราซื้อแบบว่าทัวร์ one day trip แบบนั้นอะ นี่สภาพแต่ละคน พอมาถึงก็ให้นั่งรอมีคนแบบว่าเยอะมาก แล้วพวกฉันก็นั่งสปีดโบ๊ทข้ามเกาะคลื่นแรงมากดูสิแบบว่าไปถึงก็คือเปียกฉ่ำมาก แล้วก็มาถึงจุดแรกแล้วก็คือเกาะพีพี ก็คือแบบว่าจุดเช็คอินแล้วก็สามารถลงไปว่ายน้ำได้ด้วย แล้วก็สามารถถ่ายรูปแบบว่า บนเรือได้อะสวย มุมนี้นี่นี่มุมนี้ก็คือเขาจะให้แบบว่าแบ่งกันถ่าย จริงๆปกติแล้วต้องลงที่เกาะนี้ด้วย แต่วันนั้นแบบว่าเขาปักธงแดงเราก็เลยลงไปไม่ได้เสียดายมาก คือทรายมันแบบว่าขาวสวยมาก แล้วเราก็แวะจอดที่เกาะลิง ก็คือมีลิงเยอะมาก แบบว่าน้องตัวเล็กมาก เราก็ไปถ่ายรูปด้วย พอถึงตอนเที่ยงเราก็จอดที่เกาะเกาะหนึ่ง เราก็กินข้าวดูอาหารทัวร์ ก็คือก็กินได้นะ แต่แบบว่าก็ตามภาษาอาหารทัวร์ แล้วเราก็มานั่งเล่น แล้วเราก็ไปเล่นเจ็ตสกี สนุกมากอ้นจะซิ่ง แล้วก็คือหมวกหายด้วยนะตอนเนี้ย พอเล่นเสร็จเราก็กลับไปโรงแรม อาบน้ำแต่งตัว ตอนเย็นเราก็มาที่ตลาด Rawai ก็คือมากินอาหารทะเลตรงนี้ก็คือแบบว่าอร่อยมากสดมาก แล้วก็คือนี่จัดเต็มมาก ดู แล้วเราก็ตอนกลางคืนเราก็ไปร้านเหล้าอีกจ้ะ ทริปวันนี้ก็จบลงแล้วแบบว่าสนุกมาก วันที่สี่เราก็เริ่มต้นวันด้วยไปร้านครัวนิยมเป็นร้านอาหารใต้ ก็คือแต่ละอย่างก็คือแซ่บเวอร์ พอกินอิ่มแล้วเราก็ไปกันต่อที่คาเฟ่ก็คือจะไปถ่ายรูปเล่นแต่วิวแบบว่าสวยมากแต่ถ่ายรูปออกมาแล้วมันแบบว่าไม่ได้อะมันไม่สวยอะก็เลยได้รูปไม่เยอะเลย เราก็ไปกันต่อที่คาเฟ่ที่สองก็คือคาเฟ่คำมูล เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ทะเลสวยมากแบบสามารถมองดูวิวได้แบบว่าเพลินๆ แล้วเราก็เห็นทะเลตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปทะเลตรงนี้แหละ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ทะเลตรงนี้แล้ว ก็คือจะมาดูแบบว่าพระอาทิตย์ตกแล้วหนึ่ง ก็คือเราอยู่ตรงนี้นานมากแบบอยู่จนพระอาทิตย์ตกสวยมาก หาดนี้แบบว่าฝรั่งเยอะมากบอกเลย แล้วก็ดูวิวแบบว่าพระอาทิตย์ตกสวยมาก เธอฉันแบบว่าอยากไปดูอีกมันสวยจริง อันนี้คือเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่เราจะกินอร่อยมากอยากกินอีก โอเคจบแล้วกับทริปภูเก็ตของฉันก็คือติดใจมากอาหารอร่อยมากอยากไปอีก บ๊ายบาย